การขอพรอย่างไรให้ปังแล้วก็เห็นผลดั่งปาฏิหาริย์เลย 3 วิธีขอพรไหว้พระอย่างไรให้เห็นผลทันตานะคะ
วันนี้นะครับขอเสนอคำว่า สมาธิภาษาพม่าพูดว่าตยาถ่าย นอนภาษาพม่าพูดว่าเอก เอกตยาถ่ายแบบไหนไปดูครับ
คนชอบไปลูบของกัน เขาบอกว่าถ้าใครลูบคอแล้วเสียงดัง แสดงว่าคนนั้นน่ะจะมีบุญ เดี๋ยวขอลองลูบหน่อย เฮ้ย ถ้าไม่ดังล่ะ ถ้าไม่ดังล่ะ ไปกัน เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะคุณอยู่ในช่อง KT KRATAE กับกระแตสยามนะคะ แล้ววันนี้อยู่ในช่วงตามติดแตรค่ะ และตอนนี้โอ้โห ดูชุดค่ะ แต่จะพาทุกคนนะคะ ไปทำบุญขอพรไหว้พระ เราจะมีกฎ 3 ข้อง่ายๆเลยในการขอพรอย่างไร ให้ปังแล้วก็เห็นผลดั่งปาฏิหาริย์เลย ใครดูคลิปนี้วันนี้บอกเลยเป็นประโยชน์ และเป็นมงคลต่อชีวิตแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า ตอนนี้นะคะเราถึงวัดไทยวัฒนารามแล้วนะคะ จะอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั่นเองค่ะ ซึ่ง
ดี
วัดนี้นะคะก็จะมีศิลปะวัฒนธรรมในการออกแบบสถาปัตยกรรมเป็นทางพม่า
พม่าผสมไทยใหญ่ครับผมเป็นวัด
ใช่เรียกว่าเป็นไทยใหญ่เนาะ
ใช่เป็นวัดเดียวที่ในแม่สอดที่เป็นพม่าโดยตรง
แต่เคยไปไหว้พระที่พม่าเลยอะค่ะ จะบอกเลยว่าชาวพม่าเคร่งในพระพุทธศาสนามากๆ มีทองคือถอดทองถวายอะไรอย่างนั้นกันเลย แต่ละวัดเนี่ยก็จะแบบตกแต่งด้วยทองคำแท้กันเลยทีเดียวนะ เพื่อแบบให้ศาสนสถานดูสวย แล้วก็อลามตา เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในดีกว่า
วันนี้นะครับขอเสนอคำว่า สมาธิภาษาพม่าพูดว่าตยาถ่าย นอนภาษาพม่าพูดว่าเอก เอกตยาถ่ายแบบไหนไปดูครับ
อันนี้คือการเข้าฌานลึกลึกถึงขั้นเจโตปริยญาณ เกิดดวงตาเห็นธรรมทันที บอกเลยว่าฌานสมาธิแบบนี้หาได้ยาก หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ไป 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 ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรน เอวะ
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า
3วิธีขอพรไหว้พระอย่างไรให้เห็นผลทันตานะคะ ข้อแรกเลยแน่นอนเรามาถึงวัดนะคะ เราก็ต้องทำทานค่ะ ทานก็สำคัญมากนะคะ และสำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะการที่เราเลือกนะถวายสิ่งของที่จำเป็นต่อพระสงฆ์นะคะ แล้วต้องซื้ออะไรบ้าง
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูเลยหลายๆหลายๆอันที่คนไม่
มี
คิดไม่ถึงนี่เลย สิ่งแรกเชื่อว่าหลายๆคนนึกไม่ถึงแล้วก็ไม่ทราบด้วย ใบมีดโกนค่ะ เอาไว้ ปรงผมใช่ไหมเขาเรียกปรงผม
หนึ่งอาทิตย์จะมีวันพระหนึ่งวัน เพราะฉะนั้นวันโกนเนี่ยพระจะต้องมาโกนผม
ใช่ค่ะ
เพราะกฎของพระคือห้ามผมยาวเกิน2
ใช่
มิล
ถูกต้อง
ขออนุญาตบอกทุกคนว่า
ค่ะ
หาซื้ออันที่ราคาสูงๆขึ้นนะ เพราะว่าอันทั่วๆไปอ่ะเลือดสาด
ใช่ ใช่ อันนี้เราจะบอกแต่เลือกดีๆเพราะว่าเวลาเราซื้ออะไรเราเหมือนซื้อให้ตัวเองอ่ะเราก็ต้องเลือกสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้าเราให้คนอื่นเหมือนที่ให้ตัวเองเราว่ามันมีความสุขต่อด้วยนี่เลยนี่คือผ้าเช็ดตัว
ใช่
เอามาทำไม ก็เหมือนเราก็ต้องใช้ผ้าเช็ดตัวเหมือนกันนะคะซึ่งจะใช้ผ้าจีวรเช็ดก็ได้แหละเอาจริงๆแต่ว่าแบบนี้มันก็ซับน้ำได้ดีกว่าหลายๆคนไม่ทราบรองเท้าเอามาทำไมเมื่อกี้น้องตากล้องถามต้องซื้อรองเท้าด้วยเหรอพระท่านที่มีกิจของสงฆ์เช่นอาจจะต้องเป็นพระที่ใช้งานก่อสร้างท่านขึ้นไปก่อสร้างเองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใส่รองเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม และที่สำคัญคือวัดจะชอบมีงานบุญเยอะๆ แล้วโยมก็ชอบขโมยรองเท้าพระไปไอ้นี่เรื่องจริง
ใช่ ไม่เกี่ยวเนี่ย จริงเหรอเนี่ย
บวชเป็นพระปีนึงกูซื้อทุกเดือนซื้อทุกเดือน <laughs> แม่งโยม
บาปนะคะไม่ดีข้าวของเครื่องใช้นะคะก็เป็นพวกยาสีฟันอะไรท่านก็ต้องชำระราอันนี้หลายๆคนงงว่าซื้อมาทำไมพระไม่มีผมสระผมเหรอไม่ใช่ ท่าน ไม่มีผม เพราะฉะนั้นเวลาโดนแดดโดนอะไร มันไม่มีผมคอยปกป้องผิวหนังอะค่ะหนังศีรษะค่ะมันจะเกิดการคันและเกิดรังแคเกิด่
ใช
เขาเรียกว่า
ผิวหนัง
ผิวหนังท่านก็จะแบบ
อักเสบ
อักเสบหรือมันมีหลายอ่ย่างมากเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกแชมพูนะคะให้เลือกเป็นสูตรพวกแบบว่าขจัดความ
ใช
ปกป้องหนังศีรษะ
คันปกป้องผิวบนหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยข้าวของเครื่องใช้น้ำยาล้างจานในครัวท่านได้ใช้อยู่แล้วเพราะตอนที่เราไปปฏิบัติธรรมเราไปบวชกันนะจะบอกเลยว่าเรารู้เลยว่ามันขาดอะไรจริงๆก็เหมือนเราใช้
อืม อ่า ต้องอัน
เป็นกิจวัตรประจำวันนี้ค่ะสำคัญหมดเลยพวกนี้สามารถหยิบซื้อได้เลยนะคะ
เออ
ก็มีประมาณนี้นะแล้ว
นี่นี่นี่
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อ่า
จะบอกว่าของพวกนี้ เอามาถวายดีเลยนะคะเพราะว่าวัดบางที่อะค่ะพื้นที่เขาใหญ่ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะที่ขัดห้องน้ำ ทำความสะอาดอานิสงส์เยอะมากเลยนะมันจะทำให้เราชำระล้างจิตใจได้ดีมากแล้วบางทีถ้ามีโอกาสมาล้างห้องน้ำที่วัดก็ดีมากเลย
ใช่ มันเป็นการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ดวงติดๆขัดๆที่เขามีความเชื่อนะนี่พูดถึงความเชื่อนะครับผมก็จะมาล้างห้องน้ำหรือใช้น้ำยาอะไรพวกนี้มาถวายเพื่อให้ขจัดเขาเรียกว่าอะไรอุปสรรคใดๆออกไป
ใช่ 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 ใช่ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่ามันต้องมีของเหล่านี้
อ่า
นะคะเดี๋ยวเรา มาทำทานกันเลยดีกว่าค่ะ อามิสบูชานะคะสำคัญมากๆเลยคือการถวายสังฆทานนั่นเองค่ะไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอะภิวาเทมิ สาธุ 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 เดี๋ยวเราไปเทกันนะคะ เมื่อเราเทน้ำเราใช้น้ำของที่วัดไปแล้วเนี่ย ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ไปเติมน้ำกลับมาไว้ที่เดิมด้วย แล้วก็คนต่อไปก็จะได้ใช้น้ำของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดหนึ่ง ชีวิตจะได้เติมเต็ม มีเงินเต็มตลอดเวลา เย้ ไม่หมด มีเหลือกินเหลือใช้อย่างงี้ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ ทุกคนไม่เคยเจอใช่ไหมอันนี้เห็นอย่างนี้คือพี่สาวคนโตนะ
ทำบุญเยอะสวยทำบุญเยอะสวย
อันนี้ทำบุญเยอะเลยสวย
เธอสวย ทุกนาที
เกลียดเกลียด เดี๋ยวเราไปทัวร์วัดกันต่อเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ข้อต่อไปข้อที่2นะคะ การขอพรให้ปังคืออะไร หลวงพ่อบอกว่าให้ตีฆ้องใหญ่ด้วย <laughs> คนชอบไปลูบฆ้องกัน เขาบอกว่าถ้าใครลูบฆ้องแล้วเสียงดัง แสดงว่าคนนั้นน่ะจะมีบุญ ฉันก็แบบไปลองลูบ บางคนก็ลูบไม่ดังนะ เดี๋ยวขอลองลูบหน่อย เฮ้ย ถ้าไม่ดังล่ะ ถ้าไม่ดังล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดัง เฮ้ยดังมาก เฮ้ย เฮ้ยลองมาลองฉันอยากรู้ฉันอยากรู้
ฉันเคยไปรูปที่เขาคิชฌกูฏแล้วมันไม่ดังอะ
เฮ้ยอาจจะดังอาจจะดังช่วงเพิ่งทำบุญมามันต้องดัง ได้อยู่
เฮ้ยแต่เบากว่าของพี่แต่เยอะเลยอะ
ไม่ค่อยดังไม่ออก
ใช
เออ่ลองไหมตากล้องอยากลองไหม
ลองลอง
<laughs> ฉันถือให้ดูสิ
เฮ้ยผมดัง
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
อู้กระหึ่ม
ได้อยู่ เห็นไหม ตาดูตาดูตาดู อันนี้พูดแบบภาษาพม่า
อืม
พม่าเขาจะเรียกตาดู
แปลว่าอะไรครับ
สาธุ
อ๋อ
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าข้อที่2คืออะไรมาเลย และข้อที่2ค่ะนั่นก็คือ ศีลเราต้องทำศีลให้ครบให้เต็มเพื่อเวลาเราขอพร
อืม
เราจะได้มีพลังจิตในการขอพร
ใช่
ให้แบบถึงท่านบนสวงสวรรค์ไปเลยง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์แล้วก็อาราธนาศีลของตัวเองให้ครบไปเลย ถึงแล้วนะคะนี่ก็เป็นวิหารพระมหามุนีเนาะ
ใช่แล้ว
เงียบสงบมากเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปค่ะ ข้อนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาสวดเพื่อเติมเต็มบารมีเติมศีลในร่างกายนะคะแล้วแต่จะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะบางคนที่ไม่มีเวลาไปบวชหรือปฏิบัติธรรมแต่อยากมีศีลเพิ่ม
อือฮึ
ปกติเรามีศีล5ก็ว่าสูงแล้วนะแต่เราอยากมีศีล8บางคนบอกว่าต้องไปบวชที่วัดต้องไปนู่นไปนี่
ไม่จำเป็น
จริงๆไม่ต้อง ไปถึงวัดก็ได้สามารถอยู่ที่บ้านหาวันว่างๆวันพระยิ่งดีเลย อยากลองสมาทานศีล8ก็ง่ายมากๆซึ่งอีก3ข้อที่เพิ่มมาจาก5 ข้อ
ห้าข้อ
ก็คือ วิกาลโภชนานั่นก็คือห้ามทานยามวิกาลคือหลังเที่ยงเนี่ยทานได้แต่น้ำปานะ
ใช่
ซึ่ง ลดความอ้วนได้ด้วยนะถ้าเราทำได้แล้วก็ที่เพิ่มมาข้อที่ 7ก็คือห้ามนอนบนฟูกหรือนอนบนที่นอนสูง
ถูก สอบเจ็ด เกินสอบ
ใช่แล้วข้อสุดท้ายก็คือห้ามร้องรำทำเพลงห้าม
แต่งตัวสวยห้ามสโลผิว
ใช่เครื่องหอมอะไรอย่างเงี้ยคือง่ายมากเลยทุกคนก็เป็นศีล8แล้ว
กลิ่นหอม
อ่ะตอนนี้เราสวดมนต์แล้วก็อาราธนาศีลสมาทานศีลครบแล้วโอ้โหศีลเต็มไปหมดเลยข้อแรกเราทำทานบารมีไปแล้ว
ใช่
ข้อที่2เรามีศีลเต็มละเริ่มผ่องใสละเริ่มมีความโอ้โหพลังจิตก็ดีละข้อที่3เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีบารมีมากขึ้นหนักกว่าเดิมไปอีกเดี๋ยวเราไปดูว่าข้อที่3นะคะนี่สำคัญเป็นข้อสำคัญที่สุดในการขอพรแล้วจะได้เห็นผลทันตานะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นอะไร ที่นี่เขาก็จะไปแบบว่า เขาเรียกว่าการทำบุญที่ทำให้เรารู้สึกสนุกขึ้น
ทำบุญ นี่วางไว้เลย
เฮ้ย อย่างแม่นน่ะ เฮ้ยดีเอาอีก ทุกคนแล้วมันเป๊ะมาก สุดๆ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ค่ะ พระนอนตาหวานนะคะ องค์ใหญ่มาก องค์ใหญ่มาก
นี่ถึงแล้วครับผม
โอ้ องค์ใหญ่มาก สวยมาก
พระนอนตาหวานปากแดง
ข้อสุดท้ายนะคะ ที่แต่บอกว่าสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับในการที่เราจะขอพรนะคะ ปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วเราก็จะได้พรตามที่เราหวังจะสำเร็จผลนั่นเอง นั่นก็คือการทำ ภาวนานะคะ หรือการนั่งสมาธิทำอานาปานสติทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการภาวนา
ใช่แล้ว
สำคัญที่สุดการนั่งสมาธิคือการทำให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบัน
ใช่
อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันแค่นั้นเลย ไม่ต้องไปนึกถึงอนาคต ไม่ต้องนึกถึงอดีต แต่อยู่กับตรงนี้ อยู่กับลมหายใจ จดจ่อกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในร่างกาย อันนี้เขาเรียกการทำอานาปานสติ ง่ายๆเลยค่ะ
ต้องนั่งสมาธิแบบนี้
โดนอีกแล้ว1ช็อต
แต่ความดี
อันนี้คือการนั่งสมาธิที่ถูกต้องไหม ก็ถ้านั่งแล้วสบายก็ไม่ผิดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิกันแล้วก็แผ่บารมีให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ เดี๋ยวขอนั่งสมาธิกันก่อนนะ พอนั่งไปนานๆเราไม่อยากลืมตาเลยอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะ มันสงบมาก ทุกคนอยากให้ลองจริงๆ แต่ชอบมากคืออยู่บ้านนะ ถ้าแบบวุ่นวายเหนื่อยมาจากงานหรือเครียดๆมา คือขึ้นไปห้องพระอ่ะ สงบมาก เดี๋ยวไว้ EP หน้าจะพาทัวร์ห้องพระ ค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าใครอยากจะขอพรไหว้พระที่ไหนอยากให้สำเร็จผล อยากพึ่งบุญบารมีท่าน ขอใครก็ต้องให้เขาก่อนค่ะง่ายๆเลย
ใช่
เข้าใจง่ายๆเลย จะไปขอใครก็ต้องให้เขาก่อนค่ะ นั่นคือสิ่งสำคัญให้โดยแน่นอน 3 ข้อที่เราบอกไป ท่าน ทำศีลให้ครบและทำภาวนา ถวายบารมีบุญต่างๆ แบ่งให้ท่าน แบ่งให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น แบ่งให้กับ เทพเทวดาที่เราจะขอนั่นเองเนาะ และทริคง่ายๆเลยนะคะ กลับบ้านไปอย่าลืมสำคัญมาก กราบไหว้พระในบ้านของเรา อันนี้สำคัญที่สุด
ภายในบ้านคืออะไร
คุณพ่อกับคุณแม่ของเรานั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากให้เห็นผลทันตาก็ต้องทำตามนี้แหละสำคัญมากเลย
โอเค
เพราะมีหลายคนไม่รู้มาก่อน
ถูกต้อง
นั่นเองนะคะ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง อันนี้สำคัญมากอะไร กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือช่อง KT กระแต แล้วก็รวมถึงช่อง KT Family นะคะ ทั้งสองช่องของเราเลยค่ะ รับรองจะมีอะไรที่แบบดีๆ สาระดีๆ ทั้งไร้และไม่มีสาระด้วย <laughs> นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามพวกเราค่ะ บอกเลยว่าช่องเรานะคะ คืออยากจะหาสิ่งดีๆ มาให้ทุกคนได้ติดตามกันจริง ๆ ค่ะ นี่ก็คือตามติดแตรนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใคร subscribe ขอให้ขอพรสำเร็จผล
ใครติดตามช่องเราขอให้รวยขอให้รวยขอให้ได้ดังใจหวังทุกประการเทินสาธุ
สาธุ ติดตามแม่นะคะ แม่จะมีอะไรดีๆเยอะกว่านี้ยิ่งกว่าลูกอีกค่ะจะบอกให้
อ้าวโอ้โหขิงขิง
นี่ ชุดสวยมากเลยอ่ะไปหาที่ไหนมา
อุ้ยอุ้ย ขายต่อขายต่อค่ะขายต่อ
ชุดนี้ซื้อที่ไหนคะ
ชุดนี้เหรอคะ นี่คือชุดจากร้านชามบุญค่ะ ร้านนี้คือชุดสวยมาก เจ้าของแบรนด์ก็สวยมาก มีหลายแบบมากเลย ไปติดตามกันได้นี่เลย IG นี้ค่ะชามบุญนะคะ
ไม่ต้องถ่ายเลย ไม่อยากทำงานแล้วแม่ แม่ยังไม่สนเลย
อันนี้เป็น behind the scene อยู่
แบบถ้าคืออะไรเหรอแปลว่าอะไร
Behind the scene แปลว่าอะไร อยู่ในวงการไม่รู้จัก behind the scene ได้ยังไงโอ้ ปิน behind the scene แปลว่าอะไรวะ แปลว่าอะไรวะ ไม่มีคนจ่ายตังค์ให้นะ มาซื้อของก็ไม่มีตังค์ คนอะไร ไม่พกตังค์ มีแต่คนเรียกพี่แต่ พี่แต่พี่แต่ไม่ใช่อะไรนะ ขอตังค์ สวยกว่าฉันน่ะ ไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่าย
สวยกว่า
สวยกว่าฉัน
สวยกว่าไม่ให้ถ่าย
อันนี้คนเมียงแต๊แล้วเนาะสาวเมียงสาวไม่
โอ้โหต่อ จากอะไรนะ
มันต่อจาก 900 เหลือ 500
990
อันนี้คืออะไรคะ
อ่ะ800จ่ายเลย
ได้
ได้
อ่ะ
อ่ะเออ
อ่ะไหนอ่ะขออีกอ่ะหนึ่ง
ไม่อ่านแล้วค่ะ